สวัสดีเด้อค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับ Susy Porrelli Channel เช่นเคยเด้อค่ะ มื้อนี้ซูจะพาเพื่อนๆมา เฮ็ดอาหารค่ะ อาหารง่ายๆที่ผู้ใดก็เฮ็ดได้ แต่ก็เอ่อ อยากจะเฮ็ดให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะมันยังมีแบบฝรั่งหรือว่าบางคนที่เขาเฮ็ดบ่เป็นเพื่อเขาอยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ซูก็จะใส่ฟักทองนี่เด้อค่ะเห็นบ่คะเพื่อน อันนี้ฟักทองไปได้มาจากอ่า เอาดีหรือว่าลิโดก็บ่รู้จำบ่ได้เนาะค่ะเพื่อนเนี่ย ซูได้มาสองลูกซูจะเอาลูกหนึ่งนี่ค่ะเอาไว้ถ้าผัดซูจะผัดฟักทองใส่ไข่เนาะค่ะเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับฝีมือเด้อค่ะ <laughs> ผู้ใดก็เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะขึ้นอยู่กับการปรุงขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลสูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะซูก็จะเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดสไตล์ของซูนี่ล่ะค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำของซูเลยค่ะ อันดับแรกก็สิเปิดไฟก่อนเด้อค่ะเพื่อน ตามด้วยน้ำมัน olive oil เด้อค่ะเพื่อนซูใส่ สองช้อนเด้อค่ะเพราะว่า เดี๋ยวเรา ใส่ไข่เดี๋ยวมันก็จะหาย น้ำมันก็อาจจะบ่พอซูใส่สองช้อนนะคะ ตามด้วยกระเทียมเด้อค่ะ กระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผัดกระเทียมให้มัน เหลืองเนาะค่ะเนาะ หลังจากกระเทียมเหลืองได้ที่เด้อค่ะเพื่อนๆก็ใส่นี่เลยฟักทองค่ะ ฟักทองสุกกับประมาณห้าร้อยกรัมเนาะค่ะเพื่อนๆ หลังจากใส่ฟักทองเสร็จเรียบร้อยเด้อค่ะเพื่อนใส่น้ำลงไปเด้อค่ะ น้ำประมาณไอ เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ ไผจะใส่ไข่ก่อนก็ได้ฟักทองก่อนก็ได้ก็แล้วแต่ความถนัดเนาะค่ะสูดีไซน์ที่จะใส่อ่า ฟักทองก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าฟักทองมันสุกยากค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วย ซีอิ๊วขาวด้วยค่ะซีอิ๊วขาวคือใส่อ่า สองช้อนเนาะค่ะเนาะ ตามด้วยน้ำมันหอยหนึ่งช้อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะเหลืออย่างเราจะมาเติมทีหลังเอาก็ได้ค่ะเพื่อน ลูกกะกะกะเอาสูตรบ่มีตายโตนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเพื่อน สูยังบ่ทันได้ใส่น้ำตาลเด้อค่ะเพราะว่าสูย้านมันรัดโตเดี๋ยวฟักทองมันสิบ่สุก ตามด้วยผงชูเด้อค่ะอันนี้สูบ่ได้ตวงสูกะเอาเลย ใส่นิดหน่อยตามใจชอบค่ะ หลังจากนั้นซูจะปิดฝาก็ด้วยค่ะเพื่อน ให้ฟักทองเขาสุกจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะเราจะมาใส่ไข่ใส่น้ำตาลเนาะค่ะ แล้วก็ ชิมรสชาติที่หลัง หลังจากฟักทองเราแบบเริ่มสุกเลยนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะบ่ต้องให้สุกมากค่ะ เราก็จะมาตีไข่ใส่เลยค่ะ เฮ็ดหลุมไว้หม้องกลางจักหน่อยเนาะค่ะเพื่อน จะมาตอกไข่ใส่เลยนี่ค่ะ คุณจะใส่ไข่สามฟองเนาะค่ะเนาะเพื่อน ไข่สามฟองถือสอบเป็นไข่ค่ะ นี่เลย เฮ็ดให้ไข่เขาสุกจักหน่อยก่อน <laughs> อันนี้สูมักแบบนี้เด้อค่ะเพื่อนไผสิเฮ็ดสูตรใดก็ได้แต่ว่าสูชอบเฮ็ดแบบนี้ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวสูจะเติมน้ำลงไปจักหน่อยเด้อค่ะเผื่อมันแห้งไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลเด้อค่ะน้ำตาลไอ้หนึ่งช้อน ช้อนชาเด้อค่ะเพื่อน ค่ะเหลือยังยังเติมมาทีหลังค่ะอย่าฟ้าวใส่หลาย ดูซุซิมมึงแล้วเด้อค่ะมันยังจืดไปเดี๋ยวซูจะเติม ไอ้ ซีอิ๊วขาวลงไปจักหน่อยเด้อค่ะเพื่อนๆกะเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราเติมน้ำมันก็เลยจืดค่ะตามด้วยน้ำมันหอยเหมือนเดิมค่ะกะเอา ผัดฟักทองมันง่ายผู้ใดก็เฮ็ดได้ค่ะ แต่ว่ารสชาติสิแซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับเราปรุงค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว ฟักทองเราก็บ่ได้สุกจนเกินไปเราก็คนให้ทุกอย่างให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ หลังจากหลังจากนั้นเราก็ซิม รสชาติได้เลย รสชาติโอเคแล้วค่ะเพื่อนหลังจากสุเติมเพิ่มลงไปเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้น ทุกอย่างโอเคเรียบร้อยแล้วรสชาติได้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ต้นหอมเด้อค่ะเพื่อนต้นหอมสองต้นเนาะค่ะเนาะใหญ่ๆใส่ลงไปเลย บ่ต้องคนให้มันสุกมากค่ะต้นหอม ต้องกินแบบ หลังจากใส่ต้นหอมลงไปแล้วคนอีกจักนิดหน่อยกะ โอเคเลยค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเนาะค่ะเนาะ สุกแล้วเราก็มาเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะเพื่อนๆ ฟักทองผัดใส่ไข่ สูตรไผสูตรมันเด้อค่ะเพื่อน สุกผัดหลายรอบแล้วสุก็เฮ็ดแบบนี้ตลอดค่ะ ส่วนมากสุก็จะกะเอาบ่มีสูตรตายตัว กะเอาแซ่บกว่าค่ะ <laughs> เป็นอาหารง่ายๆผู้ใดก็เฮ็ดได้ค่ะเพื่อน แซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับการปรุงของเจ้าของเด้อค่ะ ผัดฟักทองใส่ไข่เด้อค่ะเพื่อนนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ